สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า วันนี้พามาชมบรรยากาศตรงหน้าบ้านนะเจ้า ตรงลุงส่งนี่เปิ้นเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะเจ้า เกี่ยวตะวาเนาะ กะเดี๋ยววันนี้อัญจะพาชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะ แต่บ่ใจ๊คนเกี่ยวนะเจ้า เปิ้นจะใจ๊รถเกี่ยวแทนนะเจ้า เกี่ยวข้าวมีปี้น้องตังปู๊นเปิ้นเกี่ยวข้าวนะเจ้า แต่คือเกี่ยวเสร็จเปิ้นโม่นะเจ้า เปิ้นบ่ตี๋นะเจ้า แต่วันนี้อัญจะพาไปชมบรรยากาศก๋านตี๋ข้าวแหมกำนึ่งนะเจ้า มีหลายตี้นะเจ้า คือบ้านอัญคือทุ่งบัวข้าวนะ รอบๆ บ้านนี่ก็คือ มีกะต้งกะนา จะมีนาข้าวนะเจ้า ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนะเจ้า ไปดูเปิ้นเกี่ยวข้าวก่อนนะเจ้า แต่ใจ๊รถเกี่ยวนะเจ้า
สวัสดีเจ้า ตะวาอัญพาทุกคนดูการเก็บเกี่ยวแบบใช้แรงคนนะเจ้า แต่วันนี้ใช้แรงเครื่องจักรนะเจ้า อัญหันมาดูอยู่เนาะ เหลืออีกสองแปลงสุดท้ายนะ <laughs> อันนี้ค่ะ ใช้แรงคนนะเจ้า โอ้ย บ่ใจ้ ใช้แรงจักรนะเจ้า นี่ค่ะ รถมาบ รถมาบ มันฮ้องรถมาบข้าว นะคะ รวดเร็วทันใจเนาะ ใช้แรงคนในวันค่ำเลยนะเจ้า แต่ทางเหนือข้อเสียคือ มันมีคันนาเนาะนะเจ้า แต่ไม่รู้มันจะย้อนแสงหรือเปล่านะ ตีโค้ง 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 <laughs> ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ ร้อนมากๆ ค่ะเพื่อนๆ อยู่กลางแดดเลยช่วยไม่ได้นะคะ ก็อยากเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ เนาะ เมื่อวานใช้แรงงานคนนะคะ ใช้เคียวเกี่ยวข้าวเนาะ ไม่ค่อยมีกันแล้วค่ะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ไอ้อะไรนะ เครื่องจักรนะคะ กว่าจะเสร็จตรงนี้อัญก็น่าจะดำปิ๊ดปี๋แล้วค่ะ คือแดดหน้าหนาวนี่คือช่วงเช้าหนาวก็จริงนะคะ แต่ช่วงกลางวันร้อนมากๆ อะค่ะ ร้อนตับแตกนะคะ นะคะ กว่ารถไปกลับ ไปกลับอีกสองรอบน่าจะเกลี้ยงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะคะ เมื่อวานที่อัญบอกว่าข้าว กข 16 อะ ที่เขาเกี่ยวเขา อันนั้นเป็นข้าวเจ้านะคะ อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ แต่ข้อเสียของที่นี่ก็คือมันมีคันนาเนาะ เสียงอาจจะดังนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร รวดเร็วทันใจมากๆ เลย แวบเดียว วับเข้าให้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็เกลี้ยงอะค่ะ เกี่ยวเสร็จไอ้เนี่ยมันก็ออกข้างหลังนะคะ เดี๋ยวอัญจะกลับกล้องนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ เกลี้ยงเลยค่ะเนี่ย เสร็จเรียบร้อย โรงเรียนจีนนะคะ วิธีเก็บเกี่ยวแบบยุคสมัยใหม่นะคะ ใช้รถไถ เรียบร้อยนะคะ กลับบ้านได้นะคะเนี่ย โอ้ หอมขนาด อันนี้ก็จะพามาใส่ข้าวนะคะ ตรงนี้ก็ลำน้ำแม่ปังนะคะเนี่ย ฮะ เกี่ยวแป๊บเดียวเข้าหลองเลยอะ ง่ายไหมคะ เกี่ยวเสร็จก็เทเลยค่ะ เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาเป็นเมล็ดนะคะ อันนี้เกี่ยวข้าวแบบสมัยใหม่ ใช้เครื่องจักรมาแทนแรงงานคนนะคะ รวดเร็วทันใจค่ะ ข้างหน้าอัญคือลำน้ำแม่ปังนะคะเพื่อน <laughs> เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เก็บ ขาย จ่ายตังค์กลับบ้านได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย